โอ้โห มาถึงก็ไปอาบน้ำสวัสดีด้วยนะครับมาผม HZs นะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวโอ้เล่นไปก่อนเลยก็ได้
ไม่ได้เจอกันนานนะครับ เนื่องจากผมไม่ว่างนะครับ ซ้อมบอลนะครับ
เป็นไรปะเนี่ย
ทนปิดไมค์ในเกมด้วยนะ
ปิดไมค์ในเกมอ่ะได้ปิดไมค์ในเกม ใครมาอีก
ปิดใคร
อ่ะจะ
ทำไมมาเยอะจังวะ
ต้องปิดเสียงแบบรัวๆ ว้าย ผมก็เล่น มังกี้คิง นะครับ เนื่องจากมี มีคอมเมนต์มาบอกนะว่า combo ไอ้ที่สอน combo ไปนะ มันกากมากเลยนะครับ โอเค
ครับ
ก็มาเล่น มังกี้คิง นะ เป็นร่างเด็กแนวนะครับ ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ มากับใครครับผม
ใครวะเออมาใครวะเนี่ย
มากับ อุ้ย
มาอุ้ย
ดีโซเนอร์
มีอะไรผัด มากับเอกครับ
โอเคผม ดีโซเนอร์ 945
เฮ้ยทนใจเย็นทน
โอ้ช่วยข้าพเจ้าก่อน ช่วยข้าก่อน ช่วยข้าก่อน ช่วยข้าก่อน
ไม่ตายเว้ย
นั่นแหละ
พลังแห่งมิตรภาพ
เยี่ยม เอ้าชิบหายตาย อือหือ
ยัง
หลิวอุ้ยเจ้า
มันอึดอยู่
โอ้ยตายจนได้ นะครับ
เอาตายเฉย
โอ้ยโอ้ นี่โซ่ผมโหด ที่ผมปิดไมค์นะครับ เนื่องจากมีผู้หญิงด้วยนะ มันทำให้
ผู้หญิง หน้ามอนี่เอง
เสียงมันแบบนะ มาช่วยข้าพเจ้าหน่อย โอ้ ช่วยหน่อย เย้ โหดมากเลยครับ
โอ้โห
เชี่ย
โหดมากเลยครับสวิตช์เบรกไม่ตายครับ ทนมึงถอยไปเลยมึงยังไม่เอาหนึ่งอยู่เลยทน
ตีได้สอง เอาไอ้สัตว์ โอ้โห โอ้ ไปไม่เป็น โอ้ my god
This was inevitable.
skill เดียวได้สอง เก็บหมดเก็บหมดเดียวได้สองเดียวได้สอง
แหมอุตส่าห์กระโดด นะครับ ก็ผมก็ทำการเปิดไมค์ดีกว่า แล้วโซดี้
ตายแล้วโซอี้บายจ้า
ได้เพื่อนเราจะคิดถึงนาย
แล้วโซดี้บายจ้า นะ
เราจะคิดถึงนายเลย
โอเค
กูว่าเดี๋ยวมีกูลางสังหรณ์นั่นไงกูว่าเลย
ก็ซื้ออันนี้มาไว้นะ
ได้เลยครับ
ขนลุกเลยค่ะขนตูดลุกเลยค่ะ
โอเค ผมก็เวล3แล้วนะครับ ก็คอมโบ1 2ไม่ตายตายตายเถอะ
ตายเว้ย รู้จักว่าเรา
นั่นแหละ
เนี่ยมึงรู้ไหมทำไมถึงตายทนเลยเนี่ยทนแม่งมาช้า
กวนตีนเหรอฮะ
ถ้าแพ้กูโทษทน ปุ่ม
เอ้ย
โซไปเลย
อ้าวลากเพื่อนกูไปทำไมอ่ะ เอ้ย โดน โอ้ย โคตรฟุกเลย
บายจ้า
โอเคครับผม
คิดว่ากูจะให้มึงกัน
ยังไงครับผม ยังไง ตอนนี้คอมโบ1 3 2 1 2 ได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาทดสอบกัน
ตาย
กับสวิตช์เบสนี่แหละ ไอ้สัตว์เอ้ย นี่ อ้าว
แล้วก็ของกูเว้ย
Double tap.
อ่ะ
ได้
ไอเอกลาดอีกแล้วนะครับ
แล้วก็ของกูเลย
ท่านเอก
เฮ้ยไม่ได้ร้านธรรมดากูใช้ skill ร้านนะเว้ยมันมีระดับกว่าธรรมดาเว้ย
ตายสองแล้วครับก็ไม่ต้องซีเรียสไปนะครับก็เดี๋ยว
เดี๋ยวซีดิ
เอาเต่านี้เหมือนไส้ว่ะ
ข้ออ้างคนกากแค่นั้นแหละ
ลบใส่ดิ
โยนไม่ได้มานานไม่
นี่ครับผม
combo เก็บไว้ combo ดีกว่า
เป็นยังไงครับเป็นยังไงครับใครเข้ามาอีกครับ
ปานครับ
อ๋อพี่ป้านนะครับพี่ป้านหนูขอโทษครับ โอ้โอ้อย่า
โอ้โหต่อหน้าต่อตา
ตีหนูเลย ตีหนูเลย
ไม่มีเมื่อกี้ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น
กูเห็นเต็มตาเลยแม่
One blade, two kills.
One bed two kill one bed two kill one bed two kill one bed two kill โอ้
Serial killer.
ตีทีนึง
โอ้นี่เสือป่าชะนี โอ้ยเกือบวิ่งไม่ทัน
Ultimate Warrior.
ขอตีทีนึงอ้าวตายเฉย
Tap.
ไม่ให้
นะครับ
เออรับสดี
ก็
จะออกอะไรอ่ะ
นี่ครับ
เดี๋ยวเซิร์ฟเลย
มาเซิร์ฟเหรอ ดี
โอเคผม
เฮ้ยไอ้นี่ก่อนดีกว่าดาบแม่ง
เนี่ยผมสิ่งของที่ผมจะออกนะครับก็เป็นแนวนี้นะครับแรปโซดี้ก็หลุดไปแล้วครับ
จริงเหรอครับ
แรปโซดี้ยังไง
จริง
มาเซิร์ฟ
มาเซิร์ฟเหรอ
แรปโซดี้ใครเล่นวะ
ขายแค่ไม่ขาย
ไม่ต้อง
เดี๋ยวมันเองมันเล่นเป็นอยู่
ไอ้นี่ก่อนยังไงแต่ว่า
ไม่เอามาเซิร์ฟมันไม่ใช่แนว
รอดูก่อน
ทนจังเลย
โอ้ตายเรียบร้อย
เมื่อกี้ไม่มีอะไร
แต่มันจะ up skill ไม่ได้
แล้วก็ของกูเรียบร้อยเหมือนกัน
แรปโซดี้เข้ามาแล้วครับ อี โอเคครับเดี๋ยวกระโดดเกี่ยวให้ นะครับ
มีหวานด้วยเหรอตรงนี้
เดี๋ยวกระโดดเกี่ยว
มาแล้วมาแล้ว
ไปไหนมาหลุดเหรอ
ใช่ใช่
บ๊ายบายทน
โอ้
หลุดบ่อยอ่ะ
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้จริงๆ
โอ้ยโอ้ย
ขี้ชัดๆโอ้โห
มึงไม่กด ตีไปวะ
นะครับคอมโบต้องมันต้องได้ PK อ่ะแต่ผมยังไม่พิวอ่ะ
จะฆ่าได้สักตัวนะตัวมันที่เยอะแยะเลย
การเข้าจำนวนการเข้าถึงน้อยจำนวน
รีบเกิด นี่กูอ้อมหลังมาแล้ว
ตาย
ไม่ทัน
Who's on top now?
ไม่เคยได้เล่นหนัก
โอ้มันไปนอน
ตายด้วย
One blade, two kills.
นั่นแหละ
เอ้ย โอ้โห
ประการร้ายคือจิตวิญญาณ
หยาบ มึงรู้ไหมพวกกูเรียกว่าอะไร
อะไรวะ
เล่นกับกูเนี่ยเรียกว่าใจหยาบเว้ยอย่างเงี้ย
ใจหยาบ
ใจหยาบมาก
ไม่ใช่ ไม่เป็นไรครับ
ดีไหมดีดีหรือเปล่าเนี่ยใจอยาก ทนเห็นเต่าไหมทนหิวไหม
ไม่เห็นเว้ย ไม่หิวไม่หิวไม่หิว
ทนหิวเปล่า
ไม่หิว
กูมี double นะเว้ยทนไม่หิวเหรอเออไม่หิว
ไม่หิว ไม่หิวไม่หิวไม่หิว
ไม่หิวเลยอย่างนั้นแหละ
ไม่หิวไม่หิวไม่หิว
นั่นแหละเรียกว่าไม่หิวโดนไป
ไม่หิวไม่หิวไม่หิว
ไม่หิว
ไม่หิว
Serial killer.
ไม่หิว
Double tap.
ไม่หิว
ไม่หิว ไม่หิวไม่หิวเลยไม่หิวเลยโอ้ย โอ้ย
ไปนอน
ไม่ได้หิวเท่าไหร่
ยัง ไม่หิวเท่าไหร่
ได้ลดก่อนแล้วครับทำให้ skill แรง
โลปิส
Ultimate
double
ขึ้นนะ
Warrior.
อยู่
Hat trick.
จากคลิปนะครับด้วย
อุ้ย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 
โอ้
ยัง กลับไปละไง กลัวพลังเลเวนโนคนโหดก็อย่างเงี้ย อุ้ย เฮ้ยปิ้นผิวกูเปล่าปิ้นผิวกูเปล่า
ใช่เหรอ
ปิ้นผิวกูเปล่า
โอ้
เอาอะไรเจ๊
ไอ้โง่ไอ้โง่
อะไรไม่มีใครเห็น
กู
ไม่เห็นหรอก
Silent killer. One blade, two kills.
เป็นไงครับ เนาะ
เฟิร์นเขาเล่น carry แล้ว จริง
ฮะ
ผมบอกแล้ว
โอเค
เดี๋ยวเขาเล่น carry เอง
Shadow Warrior Elite.
นี่ครับ เป็นไงครับใครบอก combo กากครับ
โอกา
คอมโบกากว่ะ
ใครบอกครับ
กูนี่แหละบอก
ไอ โอเคครับไม่เป็นไรครับผมไม่ได้ว่าอะไร
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรเว้ยทนยังไงเพื่อนเรายังไงเพื่อนนายก็ ออกมาเซิร์ฟดี
โอ้
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
ปิดตำนานปิดตำนานอุ้ยมัน
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะเด็กๆไปน้อง
ตำนานมีชีวิต
กลับเหอะกลับเหอะเพื่อนอุ้ย รามนอ
Double tap.
เรวันนอเรวันนอกับโซสติลเลอร์เอ้ยโซติส
สวยอ่ะเฟิร์นน้องเนี่ยสวยมาก
ของกูเอาอด
อะไรนะพูดใหม่ได้นะเอกพูดใหม่ได้นะ
เปล่าไม่มีอะไร
พูดใหม่ได้นะรามนอ
ไก่ตาย
ไก่ไม่ตายเว้ย ปล่อยไปตัวนี้ยังไงไม่ได้
Serial killer.
เร็วเร็วเร็วรีบถึงบ้านเร็วเร็ว
นี่ไหน
13 ตัวแล้ว
That felt good, didn't it?
เอาแล้วครับ
เหนื่อยว่ะ
ได้ PK แล้วจ้า
รู้สึกเหนื่อยอ่ะ
ขอบคุณ
เออเต็งไปอาบน้ำก่อนก็ได้
ได้ PK แล้ว
รู้สึกท้ออ่ะ
รู้สึกท้อด้วย
รู้สึกไม่อยากทำอะไรเลย
นี่ไงโซ่
อ้าวเวนโดนอะไรวะโดนอะไรวะโดนอะไรวะ
โทนบ๊ายบายเพื่อน คอมโบกากอ่ะ
อะไรนะ
โอเค
อุ้ย
ว่าอะไรนะ ว่าใหม่
เปล่าโทน ไม่มีอะไรโทนไม่มีอะไร เมื่อกี้ด่าหมาที่บ้าน
ด่าหมา
บ้านมึงไม่มีหมาไอ้สัตว์
อ้าวไอเอก กูเป็นลิงนี่หว่ากูเป็นลิง
ร้านหน่อย
แหม
กูด่าลิงที่
เธอ
ไอ
ด่าลิงในเกมกูด่าลิงในเกมด่าลิงในเกมด่าลิงในเกมกูหิวหิว
เอาไปเถอะยา
เอาไปทิ้งยา
หิว
นี่ก็
จ้าจ้า
ต่อไป ไม่เอาเลยเสียใจ
เอาละครับ เฮดมาแล้วครับ
ไอหมูอ้วน
ใส่สเต็ปคิง
ขอลาหน่อยนะโทษที
บ๊ายบายเพื่อน
ตอนนั้นเลย
โอ้โห ไม่ตายเว้ยเพื่อนเอ้ยพี่โอเคครับ พี่ตายแน่ๆพี่
เฮ้ยยาก
เฟิร์นจะ
เล่นเล่น
ตายตาย
สายไหนเนี่ย
ตายแล้ว
ลืมไปมีกระดอง
แกดอ
เฮ้ยกำลังจะบอกเลยเฮ้ยยากว่ะ
ทน มึงหน้าหม้อ
อะไร
หืมแม่งทำกูขายหน้า
หน้าหม้อ
บ้า
ไม่ได้ไม่ได้
เรายังไม่มีแฟนเลยบ้าไม่ใช่
หน้าหม้อหน้าหม้อหน้าหม้อ
หูดำ
หน้าหม้อหน้าหม้อ
ห่วยจริง
เบอร์เซิร์กกดดิ
จัดให้เลย
ฟาดเลยเต่านั่นน่ะเต่านั่นน่ะฟาดเลย
Silent killer. One blade, two kills.
โอเค
มาแล้ว
มึงห้าวหรอกใช่ไหม ห้าวหรอก
แล้วโซ่ไปทำอะไรวะ
โอ้
ห้าว
This one's inevitable.
อยู่เฉยๆไม่เป็นหรอสัตว์
โอ้โห
ห้าวห้าว
อยู่ไหนวะ เอาตัวหลังดิสวิตช์เบรกก็ได้เวล8เอง
ห้าว ห้าว
โอ้โห อีกสักตัว
That felt
ห้าวดีนะ
เถอะครับ
กูจะเอาตัวเนี้ย
อีกสักตัวก็ได้นะ
ไปไหนไปไหน
ตายไม่เป็นไร ตายไม่เป็นไรกูคิวได้เยอะๆก็พอ ตอนนี้ใครคิว
โอ้ยโอ้ย
ตาย
เยอะสุด
ตาย
ตาย
ช่วยดิ
ช่วยยังไงอะ skill ไม่มี
ไม่ได้ มังกี้ต้องคิวเยอะสุดเว้ย
ไปตายอีกแล้วอ่ะ
เด็กๆไปน้อง
เล่นหน่อย
ปล่อยเมาส์เลยขอบอก เอ้ย
ไม่เป็นไรหรอก
คิดไงเนี่ยบุกคนเดียวเนี่ย
เรื่องธรรมดา
ค่ะ
เป็นตายเหรอมังกี้เอ้ย
ไอ้เคสแค่
ค่ะ
เฟลว่ะมังกี้
ค่ะ
ไม่เป็นไรฮะไม่ต้องซีเรียส
กี้แม่ง ATM อ่ะเนาะ
หลายรอบแล้วเห็นนะ
ATM สัตว์
เออโคตร
มันได้คิวเอาหน่า ใจเย็นใจเย็น
Double tap.
เฮ้ย
Nemesis.
ใจเย็นใจเย็น
ยมไม่เย็นอ่ะ
ปอมปอมปอม
โอ้โหฆ่ากันแบบรัวๆเลยทีเดียวเอ้ย
ดีเยี่ยมดีเยี่ยม
โอ้โห ไปไม่เป็น
เออไม่รู้เขาว่าเขาตายอ่ะ
แม่งจัดเต็มมาก เพื่อเธอเลย
อะไรอ่ะ เอา
แม่ง
ไม่เห็นน่ะ
โยนไม่น่ารอด
ไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่เพื่อเธอนี่คือสไน
โอ้โอ้ขอโทษ
โดด โอ้
Double tap.
ไม่รู้เอาตัวนี้
เบอร์เซิร์
เบอร์เซอร์ก็ป่อดิเฮ้ย
เอา
เบอร์เซอร์ก็ป่อเว้ย
เล่นหน่อย
นิ่มขนาดนี้เนี่ยมัน
โอ้โห
เฮ้ย อันเตะตัวเองเหรอ
แก โคตรบ้า
โอ้
เฮ้ยติดหนึ่งติดหนึ่ง
ย
เล่นหน่อย
มังกี้เฟลหลายรอบแล้วอ่ะ
ผมอึ้งไปเลยอ่ะช็อตเมื่อกี้
มาแล้วมาแล้วได้แล้วได้แล้ว
อึ้งไปเลย จริงๆอ่ะ
Your shadow stalks you.
อ๋อ
เด็กๆไป
โอ้วิล้อวิล้อ
วันเฟลวัน
ไม่
กูยังลูก
One blade, two kills.
เหมือน
อ๋อ
มังกี้เฟล
ตายตายอ๋อ
มันจะทับกับไอ้นี่
นี่บ้าหรือเปล่า
ขึ้นอยู่เรื่อยให้ได้ก่อนดีกว่าเพราะว่า มันตีแรงมากเลย
โคตรเฟลเลย
ว่า
มังกี้แม่ง ATM สัส
มังกี้แม่ง ATM
โอ้ไม่ได้ ATM เว้ย
ว่าไป
เหมือนไส้ด็อกเตอร์ระยำเนี่ย
ด็อกเตอร์อะไรอย่าง
เมื่อกี้ไม่มีใครเห็นเนาะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ยเต็มเต็มตา
โดนตัวปลอม
เออตัวปลอม
ตัวปลอม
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 โอ้ไอเราก็คิดว่าตัวปลอม
เอามันดิไอฟินนรกเนี่ย
วิ่งนรก
ลองเทสกิ
โอลากไปหน่อยอยากให้เจอพอดีเลย
กับตะวันเลย
เป็นนรกอยู่นะ
The Legion Ninjas have destroyed a Hellborn tower.
ไม่รู้ว่าเขาวิ่งวิ่งเชาะ
ตามรูปเป็นคน
ตึบตึบตึบ
โอ้ไม่ทัน
เป็นไป
โอ้เข้ามาทำไม
อย่าดิ
โอ้
ตายใช่
ขอทำทีไปบ้างบวบ ขอทำทีบ้างบวบ
อย่างรวยอ่ะตอนอุ้ยเหี้ย
Silent killer.
ยิงไม่ไปวะ
คนละที่กันวะ เด็กๆไปน้อง
เล่นสายดาบมือเห็นไหม สายดาบมือ
โอ้
แปะสัตว์
แต่โดนหน้ามันโดนหน้า ไม่อยู่หน้า
นะครับก็นะฮะสเต็ปมังกี้ก็อย่างนี้แหละนะ
โดนแน่
แต่ว่าของคอนต้องเล่นสายไอ้สายแข็ง
ตายคาตีนแน่
อะไรวะ
ต้องเล่นสายแข็งแล้วเพราะว่าฝั่งตรงข้ามยิงแรง
ใช่มังกี้ต้องเล่นสาย
อะไร ใครอ้วก
ไข่แม่งลากไปกินวะสัตว์ไอ้ลากกูจังเลย
แข่งสายนี้เพื่อเธอ
เอ้าเอ้าลากอย่างนี้เลยเหรอเออ
ได้ยัง
โอเค
ก็หา
ไหนฟินอยู่ไหนวะ
มังกี้ NTM
อย่าเห็นหน้าเห็นตา
จะเบิกตังค์ก็มาหานะ
เร็วๆสิ
มังกี้อยู่ไหนอะหาดิ
อยู่นี่
เอามาดิ
ไม่ได้ว่ะโดนปลดหนูไปแล้วโอ้
เร็วตัวเดียว
ตาย
โดนแล้วมังกี้
เรามาช่วยเราทน
ไม่ตายหรอกไม่
ช่วยเราเว้ยมาช่วยเราเว้ย
Nemesis. This was inevitable.
อ๋อเอามันดิ
เอาไป
แก้แค้นให้ข้าด้วย
บังหัด
ข้าถึงบ้านข้าถึงบ้านโหดกันจริง ๆ เลยพี่น้อง
ไม่ออกบิงด้วย
ไปไปไปออกเบอร์เซิร์กมาดีกว่า
Felt good, didn't it?
ดีเพื่อน
Serial killers on top
ตึง
โผล่มาทำไมอะ
now.
นิ่มขนาดนี้มันคนละที่กันวะ
เพื่อนโผล่ขึ้นมาทำไม นอนแบบเมื่อกี้ก็ดีนะ
เบาแล้วเบาแล้ว
ทนเอาตัวหลังเนี่ย
ไม่เอาเว้ยจะเอาตรงนี้เว้ย ข้าเป็นแต่ตัวนี้
มันจริงๆเลย
เดี๋ยวมันมึงไม่บวกวะ
โอ้
ฐานตีให้อ่ะ
ก็บวกอยู่นี่ครับ
ตาย
Ultimate.
โอ้เมื่อกี้นั่นนี่จะบวกอ่ะสงสารตีให้เดินหนีเฉย
One blade, two kills. Silent kill. Go ninja, go ninja, go! Your shadow stalks you.
พุ่งมาแน่เลย
โอ้นั่นในป่าตรงนั้นเลยอ่ะนั่นน่ะ
เอ้ยกดผิดมันที่โหดก็อย่างนี้แหละเพื่อน
Invisibility.
แข็งอยู่เนี่ย
มังกี้สายแข็งอะนาย
Double tap.
โอ้โห
โหจะแอบช้าซะหน่อย
ฟินยิงรัวรัว
ตาย
รัวมาก
ออกมา
เหมือนว่าเราจะเกิดช้ากว่ามันนะ
เด็กๆไปน้อย
มีโอกาสแพ้ได้เนี่ย
กูยังลูก
แพ้ได้เนี่ยแพ้ได้เนี่ยแพ้ได้เหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ฟินเกิดเว้ย
เก็บฟิน
เก็บฟินเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยปลดนมปลดนม
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก
มันแข่งทัวร์นาเมนต์นี่หว่า
โอจู
ออกจากคลิป
โดนไล่
เอาเปล่าเอาเปล่า
Nemesis. Double tap.
เอออันตีดี
เดิน
ตีดีอันตีเพื่อ
Ninja, ninja have destroyed.
ตีดีแล้วไม่อันตีดีกว่า โอ้ฟินมาเพื่อนเพื่อน
เลยจับไม่ทัน
เคแลบครับออกวินบล็อกใหญ่แป๊บนึง
Shadow Warrior.
ได้เฉย
Your shadow stalks you. Serial killer.
หันไปตีมันดิเฮียไม่ดูเลือดลงคุย เลยนะ
Your shadow stalks you.
มีเบียดเมลไง
เออแค่นั้นน่ะ
Go ninja.
เมลเอาแล้วเอ็นเลย
ดีดีครับผม
Is destroyed.
นะครับสำหรับการเล่นมังกี้ผมเป็นไงค่าฮีโร่เยอะสุด โอ้โห การช่วยเหลือสูงสุดนะครับสำหรับวันนี้นะโพเกมินิตเจ็ดเคนะครับ ก็ไปแล้วนะครับ ก็ขอสวัสดีครับ
ขอขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะคะ
ใหม่ได้นะ ราวันโน
ไก่ตาย
ไก่ไม่ตายเว้ยปล่อยไปตัวนี้ยังไง
Serial killer.
เร็วเร็วเร็วรีบถึงบ้านเร็วเร็ว
นี่ไหน13 ตัวแล้ว
That felt good, didn't it?
เอาแล้ว
เหนื่อยว่ะ
ได้ PK แล้วจ้า
เหนื่อยอ่ะ
ขอบคุณ
เออเต็งไปอาบน้ำก่อนก็ได้
ได้ PK แล้ว
รู้สึกท้ออะ
รู้สึกท้อด้วย
รู้สึกไม่อยากทำอะไรเลย
นี่ไงโซ
อ้าวเวนโดนอะไรวะโดนอะไรวะโดนอะไรวะ
ทนบ๊ายบายเพื่อน คอมโบกากอ่ะ
อะไรนะ
อุ้ย
ว่าอะไรนะ ว่าไหม
เปล่าทน ไม่มีอะไรทนไม่มีอะไร เมื่อกี้ด่าหมาที่บ้าน
ด่าหมา
บ้านมึงไม่มีหมาไอ้สัตว์
อ้าวไอเอก กูเป็นลิงนี่หว่ากูเป็นลิง
ร้านหน่อย
แหม
กูด่าลิงที่
เธอ
ไอ
ด่าลิงในเกมกูด่าลิงในเกมด่าลิงในเกมด่าลิงในเกมกูหิวหิว
เอาไปเถอะยา
เอาไปเถอะยา
หิว
นี่ก็ต่อไป
จ้าจ้า
ไม่เอาเลยเจ็บใจ
มาแล้วครับ เฮดมาแล้วครับ
ไอหมูอ้วน
ใส่สเต็ปคิง
ขอร้านหน่อยนะโทษที
บ๊ายบายเพื่อน
โอ้โห ไม่ตายเว้ยเพื่อนเอ้ยพี่โอเคครับ พี่ตายแน่ๆพี่
ยาก
โอ้ยจะ
<laughs>
เล่น
ตาย
เล่นสายไหนเนี่ย
ตายแล้ว
ลืมไปมีกระดอง
กระดอ
เฮ้ยกำลังจะบอกเลยเฮ้ยยากว่ะ
ทน มึงหน้าหม้อวะ
อะไร
แม่งทำกูขายหน้า
หน้าหม้อ
บ้า
ไม่ได้ไม่ได้
เรายังไม่มีแฟนเลยบ้าผู้ชาย
หน้าหม้อหน้าหม้อหน้าหม้อ
หูดำ
หน้าหม้อหน้าหม้อ
ห่วยจริง
เบอร์เซิร์ก
โอ้โหมาถึงก็ไปอาบน้ำ ส
เดี๋ยว
วัสดีด้วยนะครับมาผม HZs นะครับไม่ได้เจอกันนานนะครับเนื่องจากผมไม่ว่างนะครับซ้อมบอลนะครับ
เดี๋ยวอ้วนเล่นไปก่อนเลยก็ได้ เป็นไรปะเนี่ย
ทนปิดไมค์ในเกมด้วยนะ
ปิดไมค์ในเกมอ่ะได้ปิดไมค์ในเกมใครมาอีก
ปิดใครเลย
อ่ะจะ
ทำไมมาเยอะจังวะ
ต้องปิดเสียงแบบรัวๆ นะครับ ผมก็เล่น Monkey King นะครับเนื่องจากมี ไอคอมมีคอมเมนต์มาบอกนะว่า combo ไอที่สอน combo ไปนะมันกากมากเลยนะครับโอเค
ครับ
ก็มาเล่น Monkey King นะเป็นร่างเด็กแนวนะครับผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับมากับใครครับผม
ใครวะเออมาใครวะเนี่ย
มากับ อุ้ย
มาอุ้ย
อีโซเนอร์
มีอะไรครับ มากับเอกครับ
โอเคผม อีโซเนอร์945
เฮ้ยทนใจเย็นทนทน
โอ้ช่วยข้าพเจ้าก่อน ช่วยข้าก่อนช่วยข้าก่อน ช่วยข้าก่อน
ไม่ตายเว้ย
นั่นแหละ
พลังแห่งมิตรภาพ
เยี่ยม เอ้าชิบหายตาย
ยัง
พลิ้วอุ้ยเจ้า
มันอึดอยู่
โอ้ยตายจนได้ นะครับ
เอาตายเฉย
โอ้ยโอ้นี่โซ่ผมโหด ที่ผมปิดไมค์นะครับเนื่องจากมีผู้หญิงด้วยนะมันทำให้
ผู้หญิง หน้ามอนี่เอง
เสียงมันแบบนะ มาช่วยข้าพเจ้าหน่อยโอ้ ช่วยหน่อย เย้ โหดมากเลยครับ
โอ้โหโหดมากเลยครับ Swiftblade ไม่ตายครับ ทนมึงถอยไปเลยมึงยังเวลหนึ่งอยู่เลยทน
ตีได้สองเอาไอ้สัตว์ โอ้โห ไปไม่เป็น
This was inevitable.
จิวเดียวได้สอง เก็บหมดเก็บหมดเดียวได้สองเดียวได้สอง
แหมอุตส่าห์กระโดด นะครับก็ผมก็ทำการเปิดไมค์ดีกว่าแล้วโซดี้
ตายแล้วโซดี้บายจ้า
แล้วโซดี้บายจ้า
เราจะคิดถึงอะไร
โอเค
กูว่าเดี๋ยวมีกูล้างสักหอนนั่นไงกูว่าเลย
ก็ซื้ออันนี้มาไว้นะ
ขนลุกเลยค่ะขนตุ่นลุกเลยค่ะ
โอเคผมก็เวล3แล้วนะครับก็คอมโบ1 2
ตายเว้ย
ไม่ตายตายตายเถอะเออนั่นแหละ
เนี่ยมึงรู้ไหมทำไมถึงตายทนเลยเนี่ยทนไม่มาช้าถ้าแพ้กูโทษทน
เฮ้ยอ้าวลากเพื่อนกูไปทำไมอ่ะ เฮ้ยโดนโอ้ยโคตรฟุกเลย
คิดว่ากูจะแพ้
ยังไงครับผมยังไงตอนนี้คอมโบ1 3 2 1 2ได้แล้ว นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาทดสอบกันกับ Swiftblade นี่แหละเอ้ยนี่ อ้าว
แล้วก็ของกูเว้ย
Double tap.
อ่ะ ไอเอกลาดอีกแล้วนะครับ ท่านเอก
เฮ้ยไม่ได้ร้านธรรมดากูใช้ skill ร้านนะเว้ย มันมีระดับกว่าธรรมดา
ตายสองแล้วครับก็ไม่ต้องซีเรียสไปนะก็
เดี๋ยวซีเรียส
เต่านี้เหมือนไส้
ข้ออ้างคนกากแค่นั้นแหละ เดี๋ยวไม่ได้มาแล้ว
นี่ครับผม
combo skill combo
เป็นยังไงครับใครเข้ามาอีกครับ
ปานครับ
อ๋อพี่ป้านนะครับพี่ป้านหนูขอโทษ โอ้ โอ้อย่า
โอ้โหต่อหน้าต่อตา ไม่มีเมื่อกี้ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น
กูเห็นเต็มตาเลย
One blade, two kills.
one bed two kill one bed two kill โอ้
Serial killer.
โอ้นี่เสือป่าชะนี โอ้ยเกือบวิ่งไม่ทัน
Ultimate warrior.
ขอตีทีเอาตายเฉย ไม่ให้
ก็
จะออกอะไรอ่ะ
เบอร์เบอร์เซิร์กเหรอ
โอเค
ไอ้นี่ก่อนดีกว่าดาบ
เนี่ยผมสิ่งของที่ผมจะออกเนี่ยก็เป็นแนวนี้นะครับแรปโซดี้ก็หลุดไปแล้วครับแรปโซดี้ยังไง
ยิงเหรอครับ
แรปโซดี้ใครเล่นวะ
ขายแค่ไม่ขาย
เดี๋ยวมันเองมันเป็นอยู่
ไม่เอาเบอร์เซิร์กมันไม่ใช่แนว ทนจังเลย
โอ้ตายเรียบร้อย
แต่มันจะ up skill ไม่ได้
แล้วก็ของกูเรียบร้อยเหมือนกัน
แรปโซดี้เข้ามาแล้วครับ อี โอเคครับเดี๋ยวกระโดดเกี่ยวให้เดี๋ยวกระโดดเกี่ยว
มีหวานด้วยเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
ไปไหนมาหลุดเหรอ
ใช่ใช่
บ๊ายบายครับ
หลุดบ่อย
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้
โอ้ยโอ้ย
ขี้ชัดๆโอ้โหนะครับ
มึง
combo ต้องมันต้องได้ PK แต่ผมไม่ผิวอ่ะ
การเข้าจำนวนการเข้าถึงลงมา
รีบเกิด นี่กูอ้อมหลังมาแล้ว
ตาย
Who's on top now?
โอ้ไปลอง
ตาย
One blade, two kills.
เฮ้ย โอ้โห
ประการร้ายคือจิตวิญญาณ
หยาบมึงรู้ไหมว่ากูเรียกว่าอะไร
อะไรวะ
เล่นกับกูเนี่ยเรียกว่าใจหยาบเว้ยอย่าง
ใจหยาบ ไม่ใช่
ใจหยาบมาก
ดีไหมดีดีหรือเปล่าเนี่ยใจหยาบทนเห็นเต่าไหม
ไม่เห็นเว้ย ไม่หิว
คนหิวเปล่า
ไม่หิว
กูมี double นะเว้ยทนไม่หิวเหรอ
ไม่หิว ไม่หิว ไม่หิว
อย่างนั้นแหละ
ไม่หิว ไม่หิว
แหละเรียกว่าไม่หิวทน
ไม่หิว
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 Serial killer. Tap.
ไม่หิว
ไม่หิวไม่หิวเลย
นิ่มขนาด
ไม่หิวเลย
คนหรือขี้กันวะ
โอ้ย
ไม่ได้หิวเท่าไหร่ได้ลดก่อนแล้วครับทำให้ skill
Ultimate warrior. Trick.
จากคลิปนะครับด้วย
อุ้ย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 ยังกลับไปละไงกลัวพลังเลเวนโนคนโหดก็อย่างเงี้ยอุ้ยเฮ้ยเป็นผิวกูเปล่าเป็นผิวกูเปล่าเป็นผิวกูเปล่า
โอ้
ไอ้โง่ไอ้โง่
อะไรไม่มีใครเห็น
กู
ไม่เห็นหรอก
Silent killer. One blade, two kills.
เป็นไงครับเนาะ
เฟิร์นเขาเล่น carry แล้วเพลง
ฮะ
ผมบอกแล้ว
เดี๋ยวเขาเล่น carry เอง
Shadow Warrior Elite.
นี่ครับ เป็นไงครับ ใครบอก combo กากครับ
combo กาก
ใครบอกครับ
กูนี่แหละบอก
ไอโอเคครับไม่เป็นไรครับ ผมไม่ได้ว่าอะไร
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรเว้ยคนยังไงเพื่อนเรายังไงเพื่อนนายก็ขอมาเซิร์ฟ
โอ้
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
ปิดตำนานอุ้ย
ระวัง เริ่มมีกินแล้วนะ เด็กๆไปน้อง
กลับเหอะกลับเหอะเพื่อน อุ้ยอือหือราวานอเรวานอเรวานอกับโซสติลเลอร์เอ้ยโซติส
สวยอ่ะ
ของกู
ครั้งเนี้ยสวยมาก
อะไรนะ พูดใหม่ได้นะ เอกพูดใหม่ได้นะ